หนึ่งเดือนหลังจากฟื้นกลับมาจากความตาย เรเลือด ฉันรอวันนี้มาโดยตลอด ไม่นะ สกปรก สกปรก ฮ่าฮ่าฮ่าสกปรกอย่างนั้นเหรอ สมกับเป็นเจ้าหญิงดีนี่ ชีวิตของคนอื่นก็เป็นสิ่งสกปรกงั้นสินะ ดีเลย ต้องแบบนี้สิ ไม่นะ ไม่นะ องค์หญิง ถอยมาก่อนเพคะ แกบังอาจข้าผู้รับใช้ของพระเจ้า เจ้านี่เปลี่ยนจาก อ่า ผู้กล้าเป็นปีศาจไปแล้วค่ะ ผู้กล้าน่ะได้ตายไปแล้ว ผู้รับใช้พระเจ้าอย่างนั้นเหรอ เจ้าคือปีศาจร้ายนี่ รีบๆกลับร่างที่แท้จริงของเจ้าได้แล้ว องค์หญิงอันตราย นี่คือร่างจริงของฉัน อย่าพูดอะไรที่สิ้นคิดนักสิ กโกหก แกน่าจะตายไปแล้วนี่ เรื่องนี้อีกแล้วเหรอ คือว่าถ้าไม่ยอมเชื่อก็คุยต่อกันไม่ได้พอดีนะสิ ฉันไม่เชื่อ เป็นผู้หญิงที่เข้าใจยากจังเลยนะ แต่ก็ช่างเถอะ ถ้าอย่างนั้นก็มาสังเกตใกล้ๆซะสิว่าเป็นตัวจริงหรือเปล่า เออองค์หญิง กองอัศวิน ลุยเดี๋ยวนี้ แก ปล่อยมือสกปรกนั่นซะ ฮะ ของเล่นแบบนั้นจะเอาชนะฉันได้เหรอ เฮียลอส โอ้ ปาร์ตี้ ปาร์ตี้ และรีบหนีไปจากที่นี่กันเร็ว อย่าดันกันสิ หลีกไปฉันขอก่อน เร็วเข้า เกะกะจริงๆ ผลงานชิ้นเอก ประชาชนที่เน่าเฟะกำลังแย่งกันเอง ทั้งที่ไม่มีที่ให้หนีแท้ๆ ครับครับ ทุกคนฟังทางนี้ หยุดวิ่งกันก่อน หันมาดูทางนี้ ช่วยดูโชว์ให้กันจบก่อนสิ แขกยิ่งเยอะมันก็ยิ่งคึกครื้นว่าไหม เอาละ แวะเข้ามา การแสดงขององค์หญิงที่หาชมได้ยากในโลกนี้